สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จักรวาลแห่งความสุข สวัสดีปีใหม่ 2026 ค่ะทุกคน เข้าสู่เดือนมกราคม บรรยากาศของการเริ่มต้นใหม่ยังคงอบอวลอยู่รอบตัวเรานะคะ เวลาเราพูดถึงเป้าหมายปีใหม่ New Year's Resolutions ส่วนใหญ่เรามักจะนึกถึงเรื่องอะไรกันบ้างคะ ปีนี้ฉันจะเก็บเงินให้ได้ล้านแรก ปีนี้ฉันจะลดน้ำหนัก 10 กิโล ปีนี้ฉันจะอ่านหนังสือให้เยอะขึ้น เรามักจะโฟกัสไปที่ความสำเร็จส่วนตัว หรือเรื่องของตัวเลขที่จับต้องได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเสาหลักของความสุขในชีวิตมนุษย์ และมักถูกมองข้ามไปในการตั้งเป้าหมาย สิ่งนั้นคือ ความสัมพันธ์ relationships ค่ะ มีงานวิจัยของ Harvard Study ที่ใช้เวลาเก็บข้อมูลยาวนานกว่า 80 ปี เพื่อหาคำตอบว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความสุขและสุขภาพดีที่สุด คำตอบไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง และไม่ใช่การทำงานหนักค่ะ แต่คำตอบคือ ความสัมพันธ์ที่ดี good relationships ค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ต่อให้ปี 2026 นี้ คุณรวยล้นฟ้า หรือประสบความสำเร็จจนได้รางวัลระดับโลก แต่ถ้าคุณหันไปข้างตัว แล้วไม่เจอใครเลยที่จะร่วมยินดีด้วย หรือในวันที่คุณล้มลง แล้วไม่มีใครสักคนยื่นมือมาดึงคุณขึ้น ความสำเร็จนั้นจะมีความหมายอะไรจริงไหมคะ ในยุค 2026 ที่เรามีเพื่อนในโซเชียลมีเดียเป็นพันคน แต่กลับรู้สึกเหงาจับใจเวลาอยู่คนเดียว วันนี้อยากชวนทุกคนมาจัดระเบียบสังคมรอบข้างกันใหม่ค่ะ เรามาคุยกันในหัวข้อ 8 วิธีคิดให้ปี 2026 เป็นปีที่คุณมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ เราจะเปลี่ยนจากปริมาณ มาเน้นที่คุณภาพ เราจะเปลี่ยนจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มาเป็นความสัมพันธ์ที่เยียวยา พร้อมไหมคะ ที่จะคัดกรองคนที่จะร่วมเดินทางไปกับคุณในปีนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มสร้างวงกลมแห่งความสุขของคุณกันเลยค่ะ วิธีคิดที่ 1 เลิกสะสมตัวเลข แล้วหันมาสะสมความลึกซึ้ง Quality over quantity ในยุคโซเชียล เรามักเผลอวัดคุณค่าของตัวเอง จากจำนวนเพื่อนจำนวนคนกดไลค์หรือจำนวนคนติดตาม เราภูมิใจที่มีเพื่อน 5,000 คนใน Facebook แต่คำถามสำคัญคือ ใน 5,000 คนนั้น มีกี่คนที่คุณกล้าโทรหาตอนตีสองเพื่อร้องไห้ระบายความทุกข์ มีกี่คนที่รู้วันเกิดคุณจริง ๆ โดยไม่ต้องพึ่งการแจ้งเตือน มีกี่คนที่พร้อมจะขับรถมาหาคุณตอนรถเสีย คำตอบอาจจะเหลือแค่หลักหน่วยค่ะ และนั่นคือเรื่องปกติค่ะ ปี 2026 นี้ เลิกพยายามเป็น Miss หรือ Mr. Congeniality ที่ต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนบนโลก มนุษย์เรามีขีดจำกัดทางสมองในการรักษาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้จำกัด Dunbar's Number บอกว่าประมาณ 150 คน แต่คนสนิทจริง ๆ มีแค่ไม่เกิน 5-15 คนค่ะ ให้เวลากับคนในวงกลมชั้นในของคุณให้มากขึ้น ดูแลคนไม่กี่คนนี้ให้ดีที่สุด ใส่ใจรายละเอียดชีวิตเขา เพราะสุดท้ายแล้ว เพื่อนแท้เพียงหนึ่งคน มีค่ามากกว่าคนรู้จักผิวเผิน 1,000 คนรวมกันค่ะ วิธีคิดที่ 2 คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ The Mirror Principle เรามักจะตั้งสเปคคนรอบข้างไว้สูงค่ะ อยากได้แฟนที่ซื่อสัตย์ อยากได้เพื่อนที่ไม่นินทาลับหลัง อยากได้เจ้านายที่รับฟังเหตุผล เราเที่ยวตามหาคนเหล่านี้ไปทั่ว แต่ลืมกฎแห่งแรงดึงดูดข้อสำคัญข้อหนึ่งไป นั่นคือ ศีลเสมอกันถึงจะเจอกันและอยู่ด้วยกันได้ ถ้าเราอยากได้ความจริงใจ เราต้องเริ่มจากการเป็นคนจริงใจก่อน ถ้าเราเกลียดคนขี้บ่น เราต้องเลิกเป็นคนปล่อยพลังลบ ถ้าเราอยากได้คนรับฟัง เราต้องฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี ปี 2026 นี้ เลิกชี้นิ้วเรียกร้องจากคนอื่นค่ะ แล้วหันนิ้วกลับมาที่ตัวเองทำตัวเราให้เป็นคนในอุดมคติที่เราอยากคบหาด้วย เมื่อเราเปลี่ยนคลื่นพลังงานของตัวเองให้สูงขึ้น เดี๋ยวจักรวาลจะคัดกรองคนที่คลื่นตรงกันเข้ามาหาเราเอง และผลักไสคนที่คลื่นไม่ตรงกันออกไปโดยอัตโนมัติค่ะ วิธีคิดที่ 3 ขอบเขตที่ชัดเจนคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ยืดยาว Healthy Boundaries หลายคนเข้าใจผิดว่าความรักความผูกพันคือการยอมทุกอย่าง เพื่อนยืมเงินก็ให้ แฟนห้ามไปไหนก็ทำ ญาติมายุ่งเรื่องส่วนตัวก็ยอม เราทำเพราะกลัวเขาไม่รัก กลัวเกิดความขัดแย้ง แต่เชื่อไหมคะว่า ความสัมพันธ์ที่ปราศจากขอบเขต หรือ boundaries คือระเบิดเวลา วันหนึ่งเราจะระเบิดออกมาเพราะความอึดอัด หรือเราก็จะสูญเสียตัวตนไปจนหมดค่ะ ปีนี้ฝึกขีดเส้นพื้นที่ส่วนตัวให้ชัดเจนค่ะ เรื่องนี้เราไม่โอเคนะ วันนี้เราขอเวลาส่วนตัวนะ เรื่องเงินเราขอไม่ยุ่งนะ การมีขอบเขตไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวค่ะ แต่มันคือคู่มือการใช้งานตัวเราที่เรามอบให้คนอื่น เพื่อให้เขารู้ว่าต้องปฏิบัติต่อเรายังไงถึงจะอยู่ด้วยกันได้ยืด คนรักที่ดีและเพื่อนที่ดีจะเคารพขอบเขตของคุณค่ะ ส่วนคนที่รับไม่ได้และพยายามจะล้ำเส้น นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ควรอยู่ในชีวิตคุณในปี 2026 นี้ค่ะ วิธีคิดที่ 4 วางมือถือแล้วมองตา The Gift of Presence ศัตรูตัวร้ายที่สุดของความสัมพันธ์ในยุคนี้ไม่ใช่มือที่ 3 ค่ะ แต่เป็นสี่เหลี่ยมในมือ ลองสังเกตดูสิคะ เวลาไปกินข้าวกับเพื่อน หรือนั่งคุยกับแฟน มีกี่นาทีที่เราสบตากันจริง ๆ และมีกี่นาทีที่เราก้มหน้าเขี่ยหน้าจอ เรานั่งอยู่ด้วยกัน physically together แต่ใจเราลอยไปอยู่ที่อื่น mentally absent ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพต้องการสิ่งเดียวที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นคือความใส่ใจ attention ค่ะ ปี 2026 นี้ลองตั้งกฎเหล็กกับตัวเองดูค่ะ ว่าเมื่ออยู่กับคนสำคัญ มือถือต้องคว่ำหน้าลง หรือเก็บใส่กระเป๋า วิธีคิดที่ 5 กล้าที่จะขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ constructive conflict เรามักถูกสอนให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง เพื่อรักษาความสงบ keep peace แต่ความจริงคือ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีการทะเลาะกันเลย คือความสัมพันธ์ที่ตายด้าน หรือไม่ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังอดทนจนเจียนตาย การมีความเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์สองคนค่ะ ปีนี้อย่ากลัวการขัดแย้ง แต่ให้เปลี่ยนวิธีการขัดแย้ง จากที่เคยทะเลาะเพื่อเอาชนะ ฉันถูก เธอผิด ให้เปลี่ยนเป็นทะเลาะเพื่อเข้าใจ และหาทางออกร่วมกัน เราจะแก้ปัญหานี้ไปด้วยกันยังไง ไม่ขุดเรื่องเก่า ไม่โจมตีตัวตน ด่าว่าโง่ เห็นแก่ตัว ใช้ประโยค I message ฉันรู้สึกเมื่อเธอทำ แทนการชี้นิ้วด่า เธอทำแบบนี้ เธอแย่มาก คู่ที่ทะเลาะกันเป็น fight well จะรักกันและเข้าใจกันมากขึ้นหลังจบสงครามค่ะ วิธีคิดที่ 6 เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน psychological safety ในโลกข้างนอกที่โหดร้าย เต็มไปด้วยการแข่งขันและการตัดสิน ทุกคนต่างก็โหยหาสถานที่สักแห่ง หรือใครสักคนที่เราสามารถเป็นตัวเองได้ 100%สามารถร้องไห้ได้โดยไม่โดนซ้ำเติม สามารถเล่าความผิดพลาดได้โดยไม่โดนด่า สามารถดูไม่ได้เรื่องได้โดยยังถูกรัก ปี 2026 ลองตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะเป็น safe zone ให้คนรอบข้าง เมื่อเพื่อนมีปัญหา แทนที่จะรีบสอน รีบตัดสิน หรือรีบแนะนำ ลองเปลี่ยนเป็นถามว่า อยากระบายไหม เราพร้อมฟังนะ หรืออยากให้ช่วยแก้ หรืออยากให้แค่รับฟัง เมื่อคุณเป็นที่พักพิงทางใจให้คนอื่น คนอื่นก็จะอยากเป็นที่พักพิงให้คุณเช่นกัน และนี่แหละค่ะ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าบ้านที่ไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง วิธีคิดที่ 7 กล้าที่จะตัดเล็มกิ่งไม้ที่เน่าเสีย pruning the dead leaves ฟังดูอาจจะโหดร้าย แต่จำเป็นสำหรับการเติบโตค่ะ ต้นไม้จะไม่งาม ถ้าเราไม่ตัดกิ่งที่แห้งเหี่ยวหรือเป็นโรคทิ้งไปบ้าง เพื่อให้สารอาหารไปเลี้ยงกิ่งที่ดีได้เต็มที่ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าปีที่ผ่านมาคุณแบกความสัมพันธ์ที่ toxic ไว้ คนที่เจอหน้าทีไรก็พูดจาดูถูก คนที่คอยแต่จะเอาเปรียบ คนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าตลอดเวลา ปี 2026 เป็นโอกาสดีที่จะ declutter หรือสังคายนารายชื่อคนในชีวิตค่ะ การเดินออกมาจากความสัมพันธ์แย่ๆ ไม่ใช่การเลิกคบด้วยความเกลียดชัง แต่เป็นการรักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจ คุณสามารถถอยออกมาเงียบๆ ลดระดับความสนิท หรือถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ต้องตัดขาด เพื่อให้พื้นที่ว่างในชีวิตคุณ พร้อมรับกัลยาณมิตรคนใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม วิธีคิดที่ 8 หมั่นเติมเงินในบัญชีอารมณ์ Emotional Bank Account สตีเฟน โควีเปรียบเสมือนความสัมพันธ์เหมือนบัญชีธนาคาร ทุกครั้งที่เราทำดี พูดจาดี รักษาสัญญา มีน้ำใจ คือการฝากเงินเข้าไป ทุกครั้งที่เราโมโห พูดจาแย่ ผิดนัด เอาเปรียบ คือการถอนเงินออกมา ความสัมพันธ์จะพังทลายเมื่อเราถอนมากกว่าฝากจนบัญชีติดลบ และปัญหาส่วนใหญ่คือ เรามักจะถอนเพลินจนลืมฝาก โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัว เพราะคิดว่าเขาจะทนเราได้ ปี 2026 หมั่นตรวจสอบบัญชีความสัมพันธ์ของคุณค่ะ วันนี้ฉันชมแฟนหรือยัง คือการฝาก วันนี้ฉันซื้อขนมไปฝากเพื่อนร่วมงานไหม คือการฝาก วันนี้ฉันโทรหาพ่อแม่บ้างไหม คือการฝาก อย่ารอให้บัญชีใกล้หมดแล้วค่อยรีบเติม แต่ให้สะสมความรู้สึกดีๆ ทีละเล็กละน้อยในทุกวัน เมื่อถึงวันที่เราทำพลาด คือเผลอถอนเงินก้อนโต ความสัมพันธ์เราจะยังอยู่ได้ เพราะเรามีเงินเก็บ คือความผูกพันสำรองไว้เยอะพอ บทสรุปคือ ความสัมพันธ์ที่ดีคือกระจกสะท้อนชีวิตที่ดี เพื่อนๆ คะ ปี 2026 นี้จะเป็นปีที่มีความสุขหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า iPhone รุ่นใหม่ออกอะไร หรือเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไง แต่มันขึ้นอยู่กับว่า เวลาคุณตื่นมาตอนเช้า คุณยิ้มให้กับคนที่นอนข้างๆ ไหม เวลาคุณไปทำงาน คุณมีความสุขที่จะได้เจอเพื่อนร่วมงานไหม และเวลาคุณกลับถึงบ้าน คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจไหม อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความบังเอิญ แต่จงทำให้มันเป็นเรื่องของความตั้งใจ ดูแลคนในชีวิตของคุณให้ดี เหมือนดูแลต้นไม้ที่ล้ำค่า รดน้ำด้วยความใส่ใจ พรวนดินด้วยความเข้าใจ และใส่ปุ๋ยด้วยความรัก แล้วดอกผลแห่งความสุขที่คุณจะได้รับกลับมา มันจะหอมหวานและยืนยาวยิ่งกว่าของขวัญชิ้นไหนในโลกเลยค่ะ ขอให้ปี 2026 เป็นปีที่คุณรายล้อมไปด้วยความรักที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี และครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในจักรวาลแห่งความสุข สวัสดีปีใหม่ 2026 ค่ะ